สวัสดีครับ เราก็เข้ามาสู่ช่วงหนึ่งของรายการมุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง วันนี้ก็ ลูกค้าครับ ก็มีชุดเครื่องครัวโตโต้ แล้วก็กระเทียม ส่วนวันนี้เราจะทำอะไรกัน ไปดูกัน
อ่ะ
จะอยู่เป็นแบบฝีมือฉันทำเอง
วิธีการกิวนะครับ
ไอ้เหี้ยแป้งหล่นไอ้สัตว์
วิธีการกิวนะครับ วิธีการกิว
พริกเนี่ยเราหั่นไอ้นี่ทิ้งให้หมดแล้วเอาอย่างนี้
ไม่สัตว์ เล็กพริกไหมไอ้สัตว์
มา
ก็ทำมาทุกวันไอ้เหี้ยไม่เป็นไร
อ๋อทำเป็นเปล่าทำเป็นเปล่า
ว่าเปลี่ยนเถอะไม่ได้แดกว่ะเหี้ยเล็กทำเนี่ย มันทำไม่เป็นจริงๆอ่ะ เหี้ยน้ำส้ม
เครื่องแกง
เอาลง ไอ้เหี้ยกระดูกออกมา
อันนี้คั่วกระดูกก่อน
เอาน้ำซุปทำน้ำซุป
อะไรเลย
ยกมาผัดด้วย
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้แล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวมันยาว
พริกไทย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 
แฟบแฟบใส่แฟบใส่แฟบมา
โอ้ยตาย
ได้
เปรี้ยวพอไหมครับเอาไปไม่ปอกกล้องถอยหลังมาหน่อย ผ่านน้ำส้มใช่ไหมนี่ครับน้ำส้มมาแล้ว น้ำส้มนิดนึง เอาสอล่อสู้แฟนต้าไม่ได้หรอก น้ำมันนำข้าวจริงๆต้องใส่ตอนแรกใส่ตอนหลัง
ลูกค้าลูกค้าอดีตลูกค้า
ลูกค้าลูกค้าไม้ถูพื้น ไม้ถูพื้นมา ลูกค้าลูกค้า
บ้าไปแล้วเราพูดแบบนี้เราจะเคลียร์
เอาไอ้แม็กโมหมดเอากระทะลุกลงหน่อยครับ
นี่ลูกค้าไหวครับ
โอเค ต้องชิม
ขาดเหล้าขาดเหล้า
โอเค
กูใส่เยอะมาก
ดูนี่มีอะไรใส่ได้อีก
มันต้องมีจริงๆสีสันมันไม่ได้นะครับกะทิเราไม่มีเนื่องจากกะทิเราไม่มีเราใช้นี่ครับ
นม
ใส่กระเทียมไหมกระเทียมไหมกระเทียมไหม เฮ้ยอะไรอ่ะ โหดไป
เพื่อไม่ให้สีสันมันดีขึ้นอ้าวเอาเชฟหนีไปไหนแล้วเฮ้ยอันนั้นไม่ได้เองอย่าเดี๋ยวกินไม่ได้ กินไม่ได้อ้าวใส่ผักหน่อย
ยังกินจะกินอีกเหรอ
โอเค
ไอ้คนทำมันต้องกินได้ดิพี่
ไม่เยี่ยสไลด์
นี่ใส่นี่ก่อนนี่ด้วย
เรียกตอนจะกินด้วยนะ
ไม่ใช่อ่ะ อ้าว ไม่ใช่
เดี๋ยวเวลาเสร็จอะโชว์นี้
กินได้เลยกินได้เลย
มันคือมายา
โอ้ยลืมใส่กระเทียมเอางี้เลย
ใส่สับปะรดทำไมนะ
เฮ้ยออกมาก่อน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 ตีก่อนตีก่อน
ตีก่อนตีก่อน
ตีก่อนตีก่อนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ตีก่อนตีก่อน
เออเข้ามา
เฮ้ยดู
อ่ะเฮ้ย
ของเขากินได้จริง
โชว์อีกได้ไหมโชว์อีกไหม
เอาขอจานหน่อยครับ
ไม่เตรียมพร้อมเลยเนี่ยพ็อปเนี่ย
ขาดแตงกวาครับเชฟ โอเคอย่างนี้น่ากินมากพอดีคำเลย
มากแตงกวา
เหี้ยแล้วมึงเหี้ยกูเยอะเลย
มันคือผัดเปรี้ยวหวานครับ ผัดเปรี้ยวหวาน
เอออันนี้ชอบใส่ด้วยนะ แบตหมดอ่ะ
ได้ไงวะ
ไอ้เหี้ยมันคงอร่อยอ่ะ สับปะรดอะสับปะรดได้เว้ยเล็กดูสวยๆเออ แล้วริมๆเออ เม็กซิกันผัดแบบเม็กซิกันถามว่าผัดอะไรมา
โอเค
ปิดเตา
แม็กโม่ครับ
ลูกค้าลูกค้า
นี่
ขัดหอยลายนะ
เชฟเสร็จแล้วชนะ
เชี่ยมีดแม่งผม กดจะไม่ขาดอยู่แล้วเนี่ย
ขอลองทำในผัดสะอาด
มึงใส่แบบศิลปะดิ
อยากทำเค้กอ่ะ
โอเคหมายมาลองหน่อยสิ นี่ตามที่ผมสอนไหมป่ะใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเค
อยากทำแบบเนี้ย
เขาเรียกว่าผัดอะไรเนี่ย
ผัดแมงโม่ครับ
แมงโม่ กลิ่นไม่น่ากิน
ลอง
ให้คนนี้ดมบ้าง
นี่กินเลยนี่
ยังขาดยังขาดยังขาด
ถ้าแช่ตู้เย็นแบบนี้
โคตรเปรี้ยวเลย
ติดเหล้าไอ้เหี้ย
กินเหล้ากินสับปะรดก็กินมะนาวแรงมากเลย
เองอยาก
ลืมไปเรา
ทำไม่เป็น
ตามมาครับ
ไม่ได้
ไหนขอดูว่ามันดูมี
เย้ย ชิม ฝีมือผมเอง ชิม
เนี่ย
ชิม
โอเค
บอกให้ชิม
อร่อยไหม
สุดยอดมากเลย เนี่ย
อร่อยไหมพี่อ้อย
อร่อยอยู่
ร้อนๆครับร้อนๆจับดูได้ครับร้อนๆได้ เชฟหมีพี่ ว้าว เห็นไหมอร่อย
เย้ เปิดร้านเปิดร้านก็บอกอร่อยหมดเลย
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับบ๊ายบาย
ชิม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 
ของใครอ่ะ
ได้
อ้ำ เสร็จแล้วขอสามคำ
อร่อยมากครับ
แล้วบอกว่า
อ่ะชิมก่อนแล้วก็ขอสามคำสำหรับเมนูนี้ เป็นไง
สุด
สองสามนี่
ฟินสุด
เออ เอาแบบความจริงขอสามคำ
มันนุ่มมาก
อร่อยไหม
ใช้ได้เว้ย
ขอหน้าอร่อย ขอหน้าจริงๆขอหน้าจริงๆเป็นไงขอสามคำ
เจี๊ยบอ้อมมาก
โอเคเรียบร้อย